สวัสดีค่ะนักเรียน มาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้เหมือนในรูปหน้าปกเลย เราจะเรียนกันเรื่องคำบุพบท คำบุพบทคืออะไร ก่อนอื่นจำได้หรือเปล่า คำบุพบทเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร ลองนึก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 ดู คำบุพบทมันอยู่ในเรื่องของชนิดของคำในภาษาไทยนั่นเองค่ะ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหม ชนิดของคำในภาษาไทย จะมีทั้งหมด เจ็ด ชนิดค่ะ ตามนี้เลย ที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ชนิดของคำในภาษาไทยจะมีทั้งหมด เจ็ด ชนิดนั่นเอง หนึ่ง คำนาม อ่า คุ้นๆบ้างไหมคำนาม สอง คำสรรพนาม สาม คำกริยา สี่ คำวิเศษ ห้า คำบุพบท หก คำสันธาน และ เจ็ด คำอุทานนั่นเอง อ่า ท่องเลย ท่องในใจเลย นาม สรรพนาม กริยา วิเศษ บุพบท สันธาน อุทาน อ่า ลองท่องตามครูแบบนี้เลยนะคะ จะทำให้เราจำได้เนาะ ชนิดของคำในภาษาไทย ในวันนี้เราจะไม่พูดถึงและในเรื่องคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษ เพราะว่าอะไร เพราะว่านักเรียนเรียนแล้วในป สี่ นะคะ เราเข้าใจแล้ว อ่ะ วันนี้เราต้องมาต่อกันเรื่องอื่นแล้ว สี่ ข้อนี้เราเรียนมาแล้วในป สี่ หวังว่านักเรียนคงจะจำได้นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่หนังสือเล่มนี้เลย หยิบหนังสือเล่มนี้เหมือนเดิม ภาษาไทย หนังสือภาษาไทยหน้าที่ สามสิบห้า หน้าที่ สามสิบห้า จะมาต่อกันที่เรื่องคำบุพบทนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อกี้เราจะไม่ต่อแล้วนะ เพราะว่าเรียนมาแล้ว วันนี้จะเป็นเรื่องของคำบุพบท คำบุพบทคืออะไรคำบุพบทก็คือ คำที่เขียนหรือพูดนำหน้าคำนาม คำสรรพนาม หรือคำกริยา เพื่อเชื่อมคำหรือขยายคำที่อยู่ข้างหน้า คำบุพบทแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทดังนี้ อ่า ห้า ประเภทดังนี้เลยค่ะ คำบุพบทที่ครูบอกเมื่อกี้นะ มันจะใช้ไว้เขียนหรือพูดให้อยู่หน้าคำนาม คำสรรพนาม หรือคำกริยานั่นเอง เพื่อเชื่อมคำหรือว่าขยายคำที่มันอยู่ข้างหน้าค่ะ คำบุพบทแบ่งออกเป็น ห้า ชนิด หนึ่ง คำบุพบทบอกสถานที่ สอง คำบุพบทบอกความเป็นผู้รับ สาม คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง สี่ คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ห้า คำบุพบทบอกเวลา อ่า ห้าชนิดนี้นักเรียนสามารถดูตามได้ในหนังสือเลยนะคะ อย่าฟังครูพูดและอย่าฟังคลิปนี้อย่างเดียว ต้องดูหนังสือพร้อมๆกันเนาะ หนังสือเนี่ยมีคุณค่ามากเลยใช้ได้เลยนะคะ หนังสือไม่ต้องไปวางไว้เฉยๆนะ ไม่เอานะ สามารถนำมาดูได้เลย เราไม่ต้องครูให้หนังสือไปนักเรียนไม่ต้องเอาไปตั้งไว้ซะเรียบเลย ไม่เอานะ เราสามารถเปิดอ่านได้นะคะ อ่า ดูพร้อมๆกันนะคะ คำบุพบท ข้อหนึ่งก่อนนะ คำบุพบทบอกสถานที่ ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ได้แก่คำว่าริม คำว่าชิด คำว่าใน คำว่าใกล้ คำว่าที่ คำว่าบน แล้วก็คำว่าใต้ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่นประโยคที่ว่าเด็กวิ่งในสนาม อ่า เห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีแดงเนี่ย เด็กวิ่งในสนาม เห็นไหมคะ คำว่าในจะเป็นคำบุพบทเนาะ ซึ่งใช้ขยาย แล้วก็บอกไว้ว่าวิ่งอยู่ในสนาม อ่า ประโยคต่อไป ดาวอยู่บนท้องฟ้า อ่า คำว่าบนเนี้ยค่ะ เป็นคำบุพบทที่เราบอกสถานที่ไง เพราะอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง ต่อไปหัวข้อที่สองนะคะ คำบุพบทบอกความเป็นผู้รับ บุพบทบอกความเป็นผู้รับ ได้แก่คำว่าแด่ คำว่าแก่ คำว่าเพื่อ คำว่าต่อ คำว่าสำหรับ คำว่าเฉพาะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น แม่เก็บเงินเพื่อลูก อ่า ใช้คำว่าเพื่อ คือคำบุพบทเนี้ยค่ะ แม่เก็บเงินเพื่อลูก ประโยคอีกประโยคนึง นี่คือรางวัลสำหรับเด็กดี อ่า คำว่าสำหรับเป็นคำบุพบทนะคะ ต่อไป ข้อสาม หัวข้อที่สามแล้วนะ คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนั่นเอง จะได้แก่คำว่าด้วย คำว่าโดย คำว่ากับ คำว่าเพราะ ตัวอย่างประโยคก็เช่น เขาระบายสีโดยใช้พู่กัน คำว่าโดยเนี่ยเป็นคำบุพบท อีกประโยคนึง ฉันเห็นกับตาว่าเขาหยิบของเธอไป อ่า บอกเลย เน้นเลย เห็นไหม บอกความเกี่ยวข้องเลยว่า ฉันเห็นกับตาเลยว่าเขาหยิบของเธอไป อ่า หัวข้อที่สี่นะคะ คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ได้แก่ คำว่าของ คำว่าแห่ง ยกตัวอย่างเช่น ชุดนี้ของเธอ เห็นไหม เราแสดงความเป็นเจ้าของเลย ชุดนี้ของเธอ หนังสือเล่มนี้ของฉัน อ่า แบบนี้เป็นต้น ประโยคต่อไป ศิลปินแห่งชาติ อ่า ศิลปินคนนี้เป็นศิลปินแห่งชาติ คำว่าแห่งเนี่ยคือคำบุพบทนั่นเอง และเรามาอยู่ที่หัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียน สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจอยู่ เข้าใจได้แล้วนะ หัวข้อที่ห้าแล้วนะ ข้อห้าก็คือคำบุพบทที่ใช้บอกเวลานั่นเอง จะได้แก่คำว่าเมื่อ คำว่าตั้งแต่ ยกตัวอย่างเช่น พี่มาถึงบ้านเมื่อสักครู่ อ่า พี่มาถึงบ้านเมื่อสักครู่นั่นเอง คำว่าเมื่อเนี่ยค่ะ เป็นคำบุพบทนะ ประโยคต่อไป แม่ออกไปทำงานตั้งแต่เช้า ใช้บอกเวลาไงว่าตั้งแต่เช้าแล้วที่แม่ออกไปทำงาน อ่า คำว่าตั้งแต่เป็นคำบุพบท อ่า พอจะเข้าใจไหมคะ กับคำบุพบททั้งห้าชนิดนี้ ดูไปพร้อมๆกับหนังสือนะคะ ฟังแล้วก็ดูหนังสือไปด้วย เพราะว่าครูก็อธิบายตามหนังสือนี้เลย แล้วก็ทำคลิปนี้เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนนะคะ พอจะเข้าใจบ้างไหมการใช้คำบุพบท คำที่ใช้เชื่อมคำหรือขยายคำที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง คำนี้ คำที่ใช้เชื่อมคำให้สละสลวยนั่นเองค่ะ เหมือนเพิ่มความสละสลวยของประโยคนี้ และคำที่พูดเนี่ยเขียนเพื่อแสดงอารมณ์ อ่า พวกนี้ค่ะจะเป็นคำเหล่านี้เลยที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ พอจะเข้าใจมากขึ้นไหม และนอกจากในหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่มีคำบุพบท อีกหนังสือเล่มหนึ่ง ภาษาพาทีนั่นเอง ภาษาพาที ในหน้าที่ สามสิบสอง ก็จะมีในเรื่องของคำบุพบทด้วยเช่นกันค่ะ อ่า นักเรียนสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ ในหนังสือภาษาไทยภาษาพาทีนี้นะคะ ในหน้า สามสิบสอง ดูควบคู่ไปได้เลยนะคะ ทั้งสองเล่มเลย และสำหรับวันนี้สิ่งที่ KruPum จะสอนเกี่ยวกับคำบุพบทก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวในคาบหน้า คาบต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปนี้หลายๆรอบได้เลยเพื่อเพิ่มความเข้าใจหรืออ่านหนังสือสองเล่มนี้ที่ครูบอกไปนะคะ เพื่อทบทวนและเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สำหรับวันนี้ KruPum ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ